สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะพาไปชิมพิลาฟกันนะคะ พิลาฟเป็นอาหารประจำชาติของ uzbekustan ค่ะ ว่ากันว่าแต่ละเมืองรสชาติของพิลาฟจะแตกต่างกัน ที่ทาสเคนเราไปทานที่ร้านชื่อเบสโชซอน ทางด้านหน้ากั้นเป็นครัวทำพิลาฟ เพื่อโชว์การทำพิลาฟให้เราดูด้วย มีเตาใหญ่อยู่ สี่ห้า เตา แล้วก็มีพ่อครัวจำนวนมากเลยที่กำลังง่วนกับการปรุงพิลาฟ พิลาฟเป็นข้าวผัดที่ผัดในกระทะขนาดใหญ่ ซึ่งตัวกระทะขนาดใหญ่เนี่ยเขาเรียกกันว่าคาซาน ปกติก็จะปรุงเมื่อมีงานเลี้ยงใหญ่ในครอบครัวหรือว่ามันเป็นงานใหญ่ของหมู่บ้านนะคะ เรายืนดูวิธีการทำแล้วก็รู้เลยว่าข้าวผัดจานนี้ต้องมันอย่างไม่ต้องสืบเลยค่ะ แต่เมื่อมาถึงถิ่นแล้วก็ต้องชิมเนาะ ข้างในเป็นร้านใหญ่เลยค่ะ ก็เราสั่งสลัดนะคะ แล้วก็ข้าวผัด ชาร้อนและขนมหวาน แต่ไม่ได้สั่งขนมปังแบบโต๊ะอื่น จัดจานมาน่าทานมากเลยค่ะ มีไข่มาสองฟองนะคะ ใบใหญ่หนึ่งฟอง แล้วก็ใบเล็กหนึ่งฟอง
เขามีใส่เครื่องในมาด้วยค่ะ แต่ว่าเรากินไม่เป็น
ก็นั่นแหละค่ะ เป็นข้าวผัดที่เลี่ยนมาก
มันก็จะมี
แล้วก็มีรสชาติติดหวาน
เนื้อนะคะแล้วก็ใส่ไข่
ยังดีที่ในตัวผักที่ผัดมีพริกดองคลุกผสมมาด้วยก็เลยลดความเลี่ยนลงไปได้ทีเดียว เราชอบรสชาติเนื้อนะคะ นุ่มสุกกำลังดีเลย
ชาอร่อยมาก
หลังจากได้ทานพิลาฟจานแรกนะคะ ก็คิดว่าคงจะไม่ได้ทานอีกแล้ว เพราะไม่ชอบความมันของมันเลย แต่ที่ร้านอาหารเมืองบุคาร่าค่ะ แนะนำให้เราลองชิมพิลาฟของบุคาร่า บอกว่าจะแตกต่างกัน โดยที่ของที่เนี่ยจะมันน้อยกว่า เราก็เลยลองชิมค่ะ ได้ชิมเป็นพิลาฟไก่ รสชาติจะมันน้อยกว่าจริงๆ แต่ว่าอาหารร้านนี้ค่อนข้างธรรมดาไปนิดนึง ทีนี้พอได้ชิมพิลาฟทั้งสองเมือง มาถึงซามาคัน เราก็เลยต้องหาพิลาฟทานเพื่อลองเปรียบเทียบดูว่าต่างกันยังไง เราไปทานที่ร้านอาหารชื่อโอซิตี้นะคะ สั่งชูปลาซุป หรือซุปใส่เนื้อมาทานก่อน จากนั้นก็เป็นพิลาฟค่ะ จัดจานมาสมกับเป็นร้านอาหารใหญ่ ความมันความเลี่ยนก็ยังมีนะคะ แต่ก็ถือว่าผ่านสำหรับเราค่ะ ยกให้พิลาฟที่สมาคันเป็นพิลาฟที่ดีที่สุดสำหรับเรา หลังจากนั้นก็สั่งบักลาวาและไอศครีมวานิลามาทานเป็นของหวาน ไม่รู้ว่าตัดสินด้วยความลำเอียงหรือเปล่า เพราะเจ้าของร้านนี้น่ารัก เข้ามาคุยแล้วก็บอกว่าชอบเมืองไทยมาก ก่อนออกมายังหยิบวอดก้าซามาคันขวดเล็กมาให้เป็นของขวัญด้วย